สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันอยู่แล้วและที่เพิ่งเข้ามาดูกันใหม่ด้วย มาพบกับผมต้น PERFECT SCORE ก่อนอื่นเลยครับ ยินดีกับพี่ๆหน้าไลฟ์สดเมื่อวานนี้กันด้วย สาม คู่นะครับที่ผมจัดให้ไป ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบิยาริวหรือเป็นทางด้านของเรียววันเดกอสหรือเป็นทางด้านของสูงเฟเนบาเช่มายกตี้นะครับ happy กันไปเลย เยี่ยมโป้สุดๆนะครับในกลุ่มนะครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการ สี่ ก็แตกด้วยนะครับยินดีกับพี่ๆในกลุ่มกันด้วย มาพูดถึงหน้าช่องกันบ้าง ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับติดดาวให้ไว้เป็นทางด้านของแมนยูและอาร์เซนอลเข้าคู่ยกคู่เหมือนกันแจ็คพอตสี่ตัวหน้าช่องครับจับรวมกันมันไม่แตกครับอีกสองคู่ครับเลือกให้ไปทางด้านของไบรตันคู่นี้ครับมาตามนัดอยู่ แต่อีกคู่ครับบอกว่าไปสูงทางด้านของเลสเตอร์น่าเสียดายนะครับที่จบกันที่ หนึ่งศูนย์ นะเป็นฟูลแลมชนะไปนะครับก็ไม่เป็นไรสำหรับหน้าช่องเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อ วันนี้ครับผมก็หยิบยกมาเหมือนเดิมเป็นรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะเริ่มฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆคนไหนอยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตคลับของเราไปลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมและคลิกเข้าไปได้เลยหรือไม่แอด ไอ ดี ไลน์กันมาครับ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้ากลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตคลับยินดีต้อนรับพี่ๆกันอยู่สำหรับวันนี้ครับคู่แรกนะครับเซาท์แฮมป์ตันพบเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลงานต้องบอกว่าไม่ดีนะครับค้นพบแต่ความพ่ายแพ้อยู่อันดับสุดท้ายของตารางส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านก็ยังดูไม่ดีครับดูย่ำแย่ตามฟอร์มเลยส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงานยังดูไม่ดีเหมือนกันนะครับอันดับสิบแปดของตารางส่วนผลงานการเล่นเกมเยือนของพวกเขามองในภาพรวมก็ยังดูย่ำแย่นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่าฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับให้มองไปที่เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านฟอร์มได้กว่าครับแต่วันนี้มาเปิดเขาแสลงเลยถึงแม้จะไหลลงก็ตามครับผมมองว่าเบียดเอาชนะได้นะครับรอรับซับกันได้เลยสำหรับคู่ที่สองครับลีดยูไนเต็ดครับพบเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดลีดเนี่ยผลงานครับยังดูทรงๆนัดที่แล้วนี้เสมอกับทางด้านของนิวคาสเซิลมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลงานเกมในบ้านเองครับก็ตามฟอร์มเลยนะครับยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอันดับสิบสี่ของตารางครับมีอยู่สิบหกแต้มส่วนเวสต์แฮมครับผลงานก็ดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนัดที่แล้วครับโดนเบรนท์ฟอร์ดนะครับกดคาบ้านเลยสองประตูต่อศูนย์ครับแต่ผลงานการเล่นเกมเยือนของพวกเขาเล่นกันพอใช้ได้อยู่นะครับอันดับสิบเจ็ดของตารางมีอยู่สิบสี่แต้มคู่นี้ครับผมมองว่าออกได้ทุกหน้านะครับฟอร์มค่อนข้างจะใกล้เคียงกันให้มองสูงๆดีกว่าสองช่วงตัวครึ่งสามลูกครับผมมองว่าไปถึงแน่นอนสำหรับคู่ที่สามครับคริสตัลพาเลซพบเจอกับทางด้านของสเปอร์เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซเนี่ยนัดที่แล้วนะครับชนะบรอมัตมาสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานในภาพรวมถือว่าดูไม่ขี้เหร่เกมในบ้านเองก็พอใช้ได้นะครับอันดับสิบเอ็ดของตารางมีอยู่ยี่สิบสองแต้มส่วนสเปอร์นะครับทีมเยือนเนี่ยสองนัดมานี้ครับเสมอกับแพ้ไปเสมอทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาครับสองประตูต่อสองและแพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานรวมครับดูไม่ขี้เหร่แต่ผลงานเกมเยือนช่วงหลังมานี้ครับดูแผ่วลงไป อยู่อันดับ ห้า ครับ มีอยู่ สามสิบ แต้มสำหรับคู่นี้ครับ จิ้มไปได้เลยที่คริสตัลพาเลซครับ ดูทรงเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ ผมมองว่ายันไหวนะครับ รอสดใสกันได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะครับแอสตันวิลล่าพบเจอกับทางด้านของวูฟแฮมตันแอสตันวิลล่านะครับนัดที่แล้วกดสเปอร์ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานรวมครับมองว่ายังดูทรงๆนะครับเกมในบ้านเองก็ไม่ถึงกับดี แต่ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะครับอันดับ สิบสอง มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนวูฟนะครับนัดที่แล้วแพ้แมนยูมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับผลงานรวมยังดูไม่ค่อยดี ตามทรงทีมรองบ๊วย เกมเยือนนี่ดูไม่ดีเลยนะครับอันดับ สิบเก้า มีอยู่ สิบสาม แต้ม คู่นี้ครับจิ้มไปได้เลยครับที่แอสตันวิลล่าผมมองว่าเล่นในบ้านเอาชนะได้แน่ครับรอเยี่ยมโปกันได้เลย ต้น Perfect Score วันนี้ครับขอติดดาว สอง คู่ครับขอติดดาวคู่สูงลีดยูไนเต็ดครับและติดดาวคู่คริสตัลพาเลซนะครับผมขอสรุปนะครับ สี่ ตัวที่จัดให้มีทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมีสูงลีดยูไนเต็ดมีคริสตัลพาเลซและมีแอสตันวิลล่าสำหรับพี่ๆนะครับที่อยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตคลับของเราไปลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมและคลิกเข้าไปได้เลย หรือไม่แอด ไอ ดี ไลน์กันมา ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้ากลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตคลับจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดโครงการ สาม ชุดโครงการ สี่ หรือเป็นทางด้านของตัวเน้น วี พี หรือเป็นทางด้านของบอลสดเองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้รับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคน ปุ่มรักปุ่มกดติดตามครับอยู่ใกล้ๆฝากกดฝากจิ้มกันไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ